สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พามาเบิง ผานยกร่องนะครับผมผานยกร่องของรถอ่าขนาดห้าสิบแรงครับพี่น้องรถ สามสิบหกถึงห้าสิบแรง นะครับ อ่าใส่ นะครับคูโบต้ายันมานะครับ ถ้าเป็นจอห์นเดียร์กะ กะสี่สิบแรงห้าสิบแรงใส่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านก็ใส่ประมาณนี้เนาะ อ่าความยาวของโครงผานอยู่ประมาณเมตรหกสิบนะครับผมเมตรเมตรหกสิบ นะครับ อันนี้ยังบ่ทันล้างพี่น้องเพิ่งเอาลงจากรถใหม่ๆเลยเบิ่งสีผานนะรถ ผานตัวนี้ใหม่แห้งครับเบิ่งน็อตครับ น็อต นี่ น็อตยังใสๆเลยครับ แต่ว่าก็อาจจะ สีก็อาจจะหลุดลอกธรรมดานะครับหลุดลอกธรรมดาเพราะว่าเพิ่นตากฝนไว้นะครับ พอดีเจ้าของเก่าเพิ่นอ่าขายรถไถออกครับเพิ่นขายรถอ่ายันมาว่าเอ็ม นะครับสามห้าเจ็ดเอ นะครับออกเพิ่นขายรถยันมาออกนะครับ ผมเพิ่นบ่ได้ อ่าใส่รถเพิ่นก็เลยขายอุปกรณ์ออกพร้อมนะครับ ผม นะครับ ผานเป็นลูกปืนใหญ่พี่น้องเป็นลูกปืนใหญ่ ใบพานใบยี่สิบสี่นิ้วครับ ใบเต็ม เพิ่นซื้อมาเพิ่งใส่ได้เจ็ดไร่ครับว่าซั่นได้เจ็ดไร่บัดนี้อ่ามีปัญหาในเรื่องของ อ่า การปลูกมันปลูกหยังนะครับ เพราะว่าเพิ่นไปเช่าไร่ไว้นะครับเช่าไร่ไว้บัดนี้ อ่าบ่เป็นไปตาม อ่าที่คาดไว้นะครับเนาะออกรถมาคล้ายๆแบบว่าออกรถมา ออกรถมา เช่าไร่นะครับ ผมเช่าไร่แต่ว่าไป อ่าไร่บ่หลายนะครับ ประมาณนั้นไร่บ่หลายแต่ไปเช่าไร่เพิ่นนะครับพอออกรถมาแล้วเพิ่น อ่าเจ้าของไร่บ่ให้เช่านะครับ นะครับ ที่ฟังเพิ่นมาจะประมาณนั้นนะครับเพิ่นก็เลยจำใจต้องขายรถออกนะครับเพิ่นขายรถยันมาออก แล้วอุปกรณ์เพิ่นก็เลยขายอุปกรณ์ออกนำนะครับ ผม <coughs> เพิ่ง ใส่ไปเจ็ดไร่นะครับ ใบนี้ สีมีแต่สีหลุดแต่ว่าใบนี่แทบยังบ่ทันคมเลยเพราะว่ามันใช้งานน้อยนะครับ ผมไอ้ส่วนพวกสีแนวสีมันมัน อ่ามันเป็นนำเพิ่นตากฝนนะครับ ตากฝนแล้วบ่ได้ล้างมันเป็นสนิมนะครับ พอเราไป อันนี้เห็นบ่สีพวกนี้ยังยังหลายๆเลยนี่ พวกนี้มันเพิ่งหลุดลอกไปหน่อยหนึงนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไปไถไปหยังมันก็ขัดออกหมดเลยสะอาดคือเก่า <coughs> ครับ ใส่คูโบต้านะครับ แอล ห้าสิบ หรือว่า สามสิบหกนี่สามสิบหกก็ได้ครับ แต่ว่า ผมว่าสามสิบหกหรือว่าสี่สิบนี่ แอล สี่สิบ สิผมแนะนำเป็นใบยี่สิบสองจะดีกว่า นะครับ อันนี้เป็นใบยี่สิบสี่ นะครับใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ผมใบเต็มลูกปืนใหญ่ นะครับลูกปืนใหญ่นี่บัวพานเป็นบัวใหญ่ นะครับ เป็นเป็นบัวกลางๆพี่น้องเป็นเป็นบัวใหญ่ดอกเป็นบัวขนาดกลางๆนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นของพวกฟอร์ดนะครับใหญ่เป็นบัวใหญ่สุด ตัวนี้ก็จะเป็นบัวขนาดกลางนะครับแต่ว่าลูกปืนใหญ่ นะครับสามสามเจ็ดเก้านะครับ ผมแล้วก็สาม เจ็ดแปดศูนย์เป็นลูกปืนใหญ่ นะครับ แทบจะบ่มีหมองซึกหมองหยังเลย อันนี้ยังหนาๆครับ นี่ กันซึกยังหนาๆเลย เพิ่งเอาลงจากรถพี่น้องก็ทันล้างอยู่เอาลงมาเมื่อคืนนี้ครับ พอดีเอ่อ ไปส่งผานยกล่องนะครับให้ลูกค้าทาง อุดรนะครับผมก็เลยอ่า แวะเอาตัวนี้มานำนะครับ สภาพสวยๆนะครับผมตัวนี้ผู้ใดได้ไปนี่ อ่า ถือว่าได้ดี <laughs> นะครับได้ดีเลย ใช้งานหน่อยครับ แทบจะบ่ได้ใช้งานผมว่า ไม่แห้ง นี่ครับ ยังทันหลางนี่ครับนี่ ขาค้ำมีมาให้ครับ ครับท่านใดที่สนใจนะครับจะได้ผานยกร่องก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเลยยังทันล้างอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิล้างไว้อยู่ นะครับเพิ่งเอาลงจากรถฝนก็ตกพอดีเมื่อคืน นะครับเดี๋ยวล้างออก ใบพานยังเต็มนี่แหละพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใช้งานนะครับจำเป็นต้องขายออกก็บ่ว่ากันครับพี่น้องเนาะคนเฮามัน อ่ามีหลายปัจจัยหลายอย่างนะครับผมบางคนเพิ่นออกรถมาเพิ่นก็ ขึ้นรถไปนะครับจังซี่ก็มีนะครับอุปกรณ์ที่เหลือที่ซื้อมาไว้ก็บ่ได้ใช้งานต่อก็จำเป็นต้องขายครับ อ่าตัวนี้ครับผมราคานะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ ใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆสภาพยังสวยๆเลยครับแก้วๆเลย นะครับ อ่าส่วนเอ่อหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งอ่าหนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับผมผมส่งฟรีให้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับผมถ้ามารับเองก็ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผม นะครับ ก็ผานตัวนี้ใหม่แห้งครับสวยๆเลย นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับผมแถว ใกล้ๆนี้ส่งให้ฟรีเลยนะครับผมส่งฟรีนะครับ ไกลกว่านี้ก็ต้องคุยกันนะครับผมตามระยะทางเนาะ นะครับผม ถ้าส่งส่งให้ได้ครับ เมื่อวานนี้ก็ไปส่งมาจาก อุดรนะครับผมไปส่งมาจากอุดร นะครับสองตัวเมื่อวานผานยกร่องบ่ได้ถ่ายคลิปลงครับเพราะว่า ด่วนแห้งนะครับด่วนแห้งตัวนั้นสองตัว นะครับถ้าเทียบกับของใหม่บ่ครับของใหม่ราคาซุมื้อนี้บ่น่าจะต่ำกว่า สองหมื่น นะครับถ้าเป็นขนาดนี้นะ นะครับผมขนาดเอ่อ ของใหม่ลูกปืนน้อยๆนะครับเป็นลูกปืนอ่าเบอร์น้อยสุดนะครับของเป็นบัวน้อยบัวน้อยลูกปืนน้อยนี่ ราคายังอยู่ ราคาราคาที่มันยังบ่แม่นเป็นของโรงกลึงนะครับของโรงกลึงธรรมดานี่ราคายังอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน นะครับผม หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน นี่ หมื่น หมื่นแปดหมื่นแปดน่าจะไปยี่สิบสองนะครับผมหรือผมก็บ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าบ่เกินไปยี่สิบสี่นะครับผมหมื่นแปด อ่าแต่ว่าตัวนี้ยอมรับว่าใหม่แห้งนะครับใหม่แห้งเอาสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาครับพี่น้อง นะครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับใหม่ๆนะครับมาเบิ่งตัวจริงได้อยู่ที่ร้าน บิ๊ก เทรกเตอร์ นะครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี นะครับใหม่ๆเลย หูมีสองหูครับนี่ หูเทิงนี่จะเป็นสำหรับจอห์นเดียร์หูล่างเป็นของคูโบต้า นะครับมีหูหน่อยกับหูใหญ่นะครับผมก็เฮ็ดมาใส่ได้ทั้งสองรุ่นเนาะ โครงผานนี่ความยาวอยู่ที่เมตรหกสิบนะครับหนึ่งเมตรหกสิบปืนใหญ่ ใบเต็ม นะครับใส่งานหน่อยครับพี่น้องเอาประมาณนี้ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ รับรองว่าผานตัวนี้ไม่มีหมองตีแน่นอนนะครับอาจจะมีแค่สีรุนหลอกนะครับตามธรรมดา นะครับตามธรรมดาแน่นอนเพราะว่า ผานมือสองก็ย่อมมีเอ่อ ที่ตินะครับ แต่ว่าตัวนี้แทบจะถ้าถ้าบ่เว้าเรื่องสีนี่แทบจะมีตัวติดนะครับผม ปืนนี่บ่ต้องถามครับแน่นๆเอาประมาณนี้พี่น้องสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ติดต่อได้ที่นะครับผมศูนย์เก้าหกนะครับผมเจ็ดสี่หกห้าศูนย์สองสี่นะครับผมศูนย์เก้าหกเจ็ดสี่หกห้าศูนย์สองสี่ นะครับติดต่อมาเลยเลยครับพี่น้อง เอาประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวครับ เดี๋ยวท่านใดที่สนใจก็จังติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาล้างออกซะก่อน นะครับขาค้ำมีให้เรียบร้อย อย่างสวยๆเลย เอาประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่หน้าผมสวัสดีครับ